ตัดไม้ไผ่ครับ หมูหันครับมื้อนี้ คนดังครับ เตาเฉพาะกิจมานี่ เอี่ยมสังกะสี หมักแล้วเรียบร้อย หมูตัวซ้ำหนู
เขาก็ว่าขี้โกงหมูไว้บ้านว่าเอากระซุ่มสักว่าล่ะ
มาละ
เมื่อบริขายเองครับซื้อมาครับ
ซื้อมาซื้อมา
สูตรมาแถวกลางๆมาเลยมา
ใจเย็นใจเย็น มันก็คือแลน
ได้เลือกได้งามแล้วครับ
เงี้ยมันคือยาวเหรอ
ปัดไทยไปทางปัดไทยไกลไปตู้ไปทาง
ค่าตู้พอดีเลย
จับไปจับไป
อย่าให้มันหมุน
เออละบัวมันก็มัดมันก็เอารั่วมัด
เอาไว้ที่ก็ได้มันบ่ได้มันต้องมัดมัดก็ได้
เออ ตดจักบาทแน่หน่อยไอ้หน่อยตดจักบาทแน่หน่อย
ไปปล่อยได้แหละหมูนี่บึ๊บรถแล้วนี่
บัวเป็นคนกลาง
ปักไฟใจ
ทำหญิงตรงนี้ ถุงสีเนี่ย
จานจอย
เนี่ย
ไม่ได้ใหม่นะครับมันเป็นชาโคครับหมูชาโค
มันบ่ใหม่เด้เคลือบเข้าไปเห็นปะ
ว่าเป็นสิกินมันกันนั่นนี่หรอกเด็กหน่อย
เออ ท่าน้ำมันบ่
เนี่ย
มึงหาอย่างไม่บ่เคลียร์ฟังผู้ใหญ่ดีได้
เออ
พ่อครับนี่
เฮ็ดหยังเริ่มแรกงานแรกมันก็ต้องพลาดแน่แหละ
บ่
ว่างไว้
อันงามๆมันมีคลิปอื่นให้เบิ่งหลายแล้วนะ
นี่เอา
คลิป
เขาต้องเฮ็ดแปลกไป
เออเขาต้องคลิปเขาต้องแปลกแดกหน่อย
เอาเลย งุ้มลงดิ
เหลี่ยมดีปะนี่แล้วเว้ยเนาะ
เออแจ้งบ่บาน
แจ่มเลย
นี่หอดหูคุณเอาเจ้าเบิ่งเหลี่ยมมองๆมัน
กูว่าย่างเขาใส่สูกับมินมา
บ่คันบ่มีห้อยใหม่นี่แจ่มเลยเนาะ
นี่จวด
ถ้าหนังมันบาง
เออบ่เป็นหยังเอาทางนี้แซ่บๆก็ได้เฮา
เบิ่งแน่หน่อยโอ้ยไอ้เอ้ยพลิกมาเบิ่งแน่แล้ว
เป็นไดเป็นได
เออเห็นว่าเอาไฟออกมาอู้สวยงามมากเลย เห็นว่ามันเหลืองดีขนาดนั้น
พอกินได้300กว่าบาทเนาะ
มันก็คักปานนี้แล้วเว้ย
ได้บ่ได้บ่แสงได้บ่พอดีเลยนี่
ได้
เหลืองผมไปเรื่อย
โอ้งามงามงามใหญ่ปอกๆเลยนะ
ไงนะมันคือกันบ่
บ่ละ
คือ
มันหมูนี่แหละ
เบิ่งคนอย่าง
เฮ้ยนั่น
ไม่อยากไม่อยาก
แล้วว่ากูภาพขอกล้อง เอามาใหม่เลย
โอ้แจ่มแจ่ม
พูดอะไรอ่ะ
เออมึงเอามือหวยมาเลี้ยงเนี่ย
เมียเรา เมียเรา เราถือเลขป่ะ
อันนี้ทางนี้บ่ได้ท่าน้ำมันมาทางนี้ท่าน้ำมันกันวะ
มีแต่เนื้อเลยบ่เย็นนี้
เมียนครับ
โอ้ยแจ่มเลยแจ่มเลย
น้ำมันก็น้ำมันหมอร่วมกัน
มีบีอยู่วะอยู่นี่
ร่วมกันแล้ว
มีบีอยู่วะ
บ่ไรบ่ไรบ่มีไร
บีบ่มีเดี๋ยว
โทรศัพท์ไว้
แจ่มเลยครับ
บีเบิดอ่ะ
เอามาแล้ว
โอ้ นี่หมูหันของแท้ครับ
คือไหนคือนั่น
เดี๋ยวเลี้ยงกับมาหันหมูขายที่ไหน ตายข้าวหนังเนี่ยลูกอยู่ได้เจ้าของกูเด้อเอ้ยเจ้าของพีเด้อ29 ปี
ว่าอีกการนึงหอมดีดี
เอ้ยฝนขึ้นมาเนาะบัดนี้เนาะ ฝนกำลังมาแล้วพี่น้อง
แค่นั้นเอง
หลังคาชั่วข้าว
มันเสียป่ะครับ
แหมเอ้ยไม่อย่างนี้
พอแล้วเอาไปเก็บเอาไปเก็บ
เดี๋ยวว่า
กูแบกไว้
เอาอีกเสื้อไม่กันเลย
ไปอยู่ห้องที่จะเล่าอีกเรื่องไม่ได้ร้อนแค่เดียวเลยแต่ไงวะ
หลังเล่าว่า
เอ้า
เก๋ใกล้กับเรื่อง
อยู่ได้ยอดละ
บอกลุงบอกกี่หัวกี่หัวกับคนไทย
เอาหมวกด้วยไม่ติดใส่อยู่
กันฝนโอ้ คักเลยบัดนี้
เรียบน้ำ
หมูหันเวียดนามไง
เอาว่างหนีวะ
เออ
ไปหาคุย
มาแล้วครับหมูของเรา เขากินหนังก่อนมาแม่นติ
โอ้นั่นกูไม่กี้กูมี
เออ
หมูเว้ย มีเรื่องโอ้เจ๋งมากเลย
จองหีได้หีหีจองหีได้หี
หูหูอันนี้หูอันนี้หู
หีหมูหูหมีโอ
ขอฟังเสียงดูขอฟังเสียงดู
แคบ
กรอบไปนั่นเลยเว้ย
กรอบป่ะกรอบป่ะ กรอบป่ะกรอบป่ะ
เสียหมอนใหม่เดี๋ยวไป
อะไรป่ะ เดี๋ยวผมตามจิ้มกัน
เออ
เจ้าเลี้ยง
ยาซีเรียสสดอยู่ไหน
อยู่นี่ทั้ง
นี่ละมองกับปอแล้วยำบ่ ไปเบิดเลยนี่
พว
กข่อยบ่บอกน้ำเลยเนี่ย พวกข่อยบ่บอกน้ำเลยแต่
กินได้ดิ
เด็กคน
กินได้ปะนี่นะ นี่นะกินได้ดิ
เออ
เติ้ลเติ้ลเติ้ล เอา
กรอบปะ
กรอบกรอบแล้ว
หน่อยกว่าแท้ก่อนได้10 บาท
กรอบกระเบื้อง
ผมว่าจะใกล้แล้ว
จิ้มรสเด็ดสูตรเบาเติ้ลครับ
สุดยอดเลยครับ
มาเต็มครับ
คนลอยมันนั่นหลักรอรอหน่อยกูน้อยนึง
ไปเลย
โคหินเลย
โอ้
บ่มันกำมาแซ่บแซ่บ
เออ
เทียมใหญ่หน่อยกระเทียมไปไหน
เทียม
ซื้อมาอยู่นี่วะ เทียมมาเห็นไหม
เดี๋ยวสิว่าคอยแกล้งอีก
พูดไล่หนูพี่เกิดต้องพง
พอแล้วพี่ หมูตัวนึง
มันก็ต้องพ่อได้แหละพริกหวานนี่
วิตามินวิตามิน
เทียม
เบิดละ
กินเหล้าอยู่
กินเลย
กินเลยอยู่ ดี
กูบอกแล้วกูบอกแล้วว่าเดี๋ยวเรามาเกี่ยวกูเด้อ ไปไงไอ้ดู แล้วมือดัง
ซุกเข้าไปฮอตเนื้อในอยู่นะ
นี่แหละซ้ำนี่แหละมันสุกพอดี
โอ้ตัวเสียเลยน้ำจิ้มไหม
มันเป็นอะไรที่โลกยากมาก
นี่นะ
บานจบเลย
พี่น้องเด้อมาเด้อ
โอ้ยคำยังไง
เดี๋ยวบอกแกว่าเดี๋ยวก็เห็นแกว่าไอ้ของ
มันว่ามันเป็นพระเอกตัวมือนี่ โจรว่าสิเป็นพระเอก แต่ไทยเอาแต่มันอยู่ตั้งมันเบาเนี่ย
ไปวะ สุดยอดเลยคักคักคัก บอกพวกมันหัวเฝ้ากินเบิร์ดเลยมากันเดี๋ยว มันเงี้ยเงี้ยยำอยู่เลยมากันเดี๋ยว
บ้านดอก
บรรยากาศ